สวัสดีครับ ผมทนายอภิวัฒน์ครับ ผมเป็นทนายความที่เชียงใหม่ครับ ผมเน้นด้านกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ครับ ลูกความส่วนใหญ่ผมเป็นชาวต่างชาติครับ มีหลายครั้งที่ผมพบปัญหาครับว่าเมื่อนายหน้าหรือลูกความนะครับมามาปรึกษาผม ผมค้นพบว่ามันมีปัญหาที่มันสามารถป้องกันได้นะครับ ถ้าเขามีความรู้ทางด้านกฎหมาย ผมเลยสมมติสถานการณ์ขึ้นครับ ผมใช้วิธีที่เรียกว่า Pathway Approach นะครับ คือผมสมมุติสถานการณ์ขึ้นว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่ง เส้นทางในการเดินทางของเขาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงเขาสามารถขายทรัพย์ได้เนี่ย เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง อุปสรรคอะไรที่เขาจะต้องเจอ กฎหมายข้อไหนที่เขาต้องเข้าใจ เอกสารกฎหมายสัญญาต่างๆ ตั้งแต่สัญญานายหน้านะครับ จนถึงลูกลูกค้าสามารถขายทรัพย์ได้ เป็นสัญญาจะซื้อจะขาย พวกนี้นะครับ ผมนะครับเอาสาระความรู้นะครับใส่ไว้ในการอบรมครั้งนี้ ซึ่งเนื้อหาผมก็จะเริ่มจากการที่เขาจะสามารถดูโฉนดครับ ดูโฉนดดูที่ดิน แล้วก็เข้าใจข้อกฎหมายต่างๆ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะสามารถทำสัญญาครับ ก็คือรู้จักกับกฎหมายนิติกรรม กฎหมายสัญญาว่าต้องอะไรป้องกันอะไรบ้าง มีอะไรที่ต้องกังวล นอกจากนั้นครับผมได้สอดแทรกนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับพรบจัดสรรครับ เพราะว่าทุกวันนี้มีการเลี่ยงพรบจัดสรรนะครับ ที่เชียงใหม่เรามีประเด็นปัญหาที่ให้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ผมจะบอกถึงวิธีการที่เขาใช้ในการเลี่ยงจัดสรรว่าทำอย่างไร นอกจากนั้นครับ เมื่อเขาสามารถตกลงธุรกิจก็เป็นการทำสัญญาในหน้าครับ เราจะมาเจาะสัญญาในหน้าครับว่าสัญญาในหน้าควรจะพูดถึงอะไร และควรจะมีอะไรในสัญญาในหน้าเพื่อจะมั่นใจนะครับว่านายหน้าจะไม่ทำงานฟรี หลังจากนั้นครับก็จะถึงการทำสัญญาจะซื้อจะขายใช่ไหมครับ การโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆ ผมตั้งใจที่จะทำคอร์สนี้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ เพื่อปูพื้นฐานของท่านนะครับ สามารถประกอบอาชีพนี้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับผม นอกเหนือจากนั้นท่านสามารถมีพวกเรานะครับ ทีมงานสำนักงานกฎหมายของพวกเราให้คำปรึกษาของท่านตลอดวิชาชีพของท่านด้วยครับ หากท่านสนใจนะครับ ผมขอชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ครับ เพื่อเราจะสามารถเข้าร่วมอบรมสัมมนากับพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงเจอกันในการสัมมนาครับ สวัสดีครับ